มาถึง episode 3 part 2 กันเรียบร้อยนะครับ เป็นวิธีการ crack app นะครับ ซึ่ง part แรกนะครับ เป็นวิธีการ crack IAP ของเกมนะครับ อันนี้เป็นวิธีการ crack IAP ของ App นะครับ ซึ่ง App ที่วันนี้ที่ผมจะมา crack นะครับ ก็เป็น Rec นะครับ เวอร์ชันที่ผมบอกครับ เป็นแอป Screen Recorder นะครับ หน้าจอนะครับสำหรับ Android 4.4 KitKat ขึ้นไปนะครับ คนใช้ Android ต่ำกว่า 4.4 นะครับ ก็จะใช้กันไม่ได้นะครับ ก็ต้องใช้ Screen Recorder นะครับ SCR ไปก่อนนะครับสำหรับคนที่ใช้ KitKat เท่านั้นนะครับผมก็วิธี crack นะครับ ก็เช่นเคยครับ อย่าลืมครับ enable นะครับ 2 ตัวนี้ไว้นะครับ ให้มันเป็น enable ทั้งคู่นะครับคำสั่งก็จะเปลี่ยนเป็น disable นะครับ แล้วคุณก็เข้า Open Menu of Patch นะครับ ตรงนี้นะครับ เลือก App นะครับ แล้ว Open Menu of Patch แล้วก็ Support Patch for in-app and LVL emulation นะครับ คุณจะเห็นนะครับ มันติ๊กถูกมาแล้วนะครับ ก็กด apply ไปได้เลยครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับ ให้มัน patch นะครับก่อน มันก็จะ analyzing result นะครับ ก็จะโผล่มาครับว่า patch pattern 1 success นะครับ patch pattern 2 success ครับ ก็มีเปอร์เซ็นต์ที่จะ crack ได้นะครับ ก็ launch ได้เลยครับ เข้า App เลยนะครับ ถามว่ามีคนสงสัยว่า Freedom crack App ไม่ได้ตรงไหนนะครับ Freedom crack ได้เฉพาะบาง App นะครับ ที่ไม่มีการตรวจเช็คระบบทุกครั้งที่เปิดเครื่องนะครับ ถ้า Freedom crack บาง App นะครับ ที่เปิดเครื่องแล้วนะครับ ก็จะใช้ไม่ได้ครับ หมายถึงว่าเรา crack เสร็จแล้วเราปิดเครื่องเปิดใหม่ครับ ก็จะใช้ App นั้นไม่ได้ก็จะขึ้นเป็นสถานะให้ซื้อใหม่นะครับ แต่ Lucky Patcher เนี่ยผมมีวิธีครับ ก็คือมันจะไม่แจ้งถามครับ ถ้าเรา patch อย่างนั้นนะครับ คุณสงสัยนะครับว่า มีคนสงสัยว่า Rec นะครับเวอร์ชันฟรีต่างกับ Pro ไหนนะครับ คุณดูตรงนี้ครับ เนี่ยครับเขาจะบอกว่า the maximum อะไรนะครับ blah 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 เมื่อกี้เนี่ยครับ เนี่ยครับ the maximum recording duration นะครับ คือ is 5 นาทีนะครับ ให้ 5 นาทีเท่านั้นสำหรับเวอร์ชันฟรีนะครับ แล้วก็ record เสียงนะครับ จะได้แค่ 30 วิเองครับ อย่างเงี้ยครับ แต่ถ้าคุณ record แต่ภาพนะครับ ไม่มีเสียงก็จะได้ 5 นาที ซึ่งมันน้อยมากนะครับสำหรับความคิดผมนะสำหรับความคิดคนอื่นก็คงน้อยด้วยเช่นกันนั่นแหละ อ่ะ เราก็ซื้อ Pro เลยดีกว่าครับ นี่ครับ กดไปที่ Rec Pro นะครับ คุณก็จะเห็นว่า if you have found this app helpful นะครับ ก็ถ้าคุณเห็นว่า this application นี้นะครับ ช่วยคุณได้นะครับ ได้ดีนะครับ โปรดที่จะอัปเกรด to เป็น Rec Pro นะครับ หมายถึงอัปเกรดเป็น Rec Version Pro นะครับ ก็จะ unlock นะครับ longer recording duration อัดได้ทั้งหมด 1 ชั่วโมง แล้วก็ audio recording via mic นะครับ สามารถอัดเสียงโดยใช้ไมค์ได้ด้วย แล้วก็ preset เซตค่าต่างๆ blah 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 ได้นะครับ แล้วก็ shake to stop recording เขย่าเพื่อหยุด การ Record ได้นะครับ แล้วก็ Auto Show Touch สามารถ Show Touch ก็คือไอ้จุดอย่างเงี้ยครับ จุดแบบขาวๆได้ด้วยนะครับ แล้วก็ Hide Ongoing Notification นะครับ ก็คือแบบที่ SCR มัน hide อยู่ตอนนี้ครับ ไม่มีครับ แบบหลบอยู่ครับได้ครับ แล้วก็ Set Recording Countdown ได้ด้วยครับ ก็กดที่ Upgrade Now นะครับ นี่นะครับ Lucky Patcher ก็จะโผล่มานะครับ In App Purchase Hack นะครับ ก็จะโผล่มาว่า Save คุณจะ crack App นี้ไหมนะครับ ถามนะครับว่า do you want try to get this item for free แล้วก็ให้กดตรง save purchase for restore ด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าเป็นการ crack โปรแกรมหรือ App ต้องติ๊กตรงนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นการ crack เกมก็อาจจะไม่ต้องนะครับ แล้วคุณก็กด yes ไปนะครับ ส่วนข้างบนนะครับ มีสงสัยกันมาว่าคืออะไรนะครับ นี่สำหรับคนที่ยังไม่ได้ root เครื่องนะครับ ซึ่งเขาก็บอกไว้แล้วว่า send a reply to the application unsigned นะครับ This may work for non-root user นะครับ ถ้าคุณไม่ได้ root เครื่องก็อาจจะใช้ตรงนี้ได้นะครับ แต่ถ้าคุณ root แล้วก็ไม่จำเป็นนะครับ ก็กด yes ไปครับ เราก็จะบอก thank you for upgrading นะครับ คุณสังเกตตรงนี้ Rec Pro มันจะหายไปนะครับ กด about นะครับ ตรงนี้ครับก็เป็น Rec Pro นะครับ เรียบร้อย คุณสามารถที่จะ set screen size อะไรได้ด้วยนะครับ ต่างๆ นานานะครับ ได้นะครับ สามารถกำหนดเองได้ด้วยนะครับ สามารถกำหนด bitrate ได้ครับ ยิ่งมากก็ยิ่งไฟล์ใหญ่นะครับ แล้วก็ยิ่งชัดนะครับ แต่สิ่งที่ได้ก็คือความ lag ครับ ควรกำหนดให้พอดีนะครับ กับเครื่องเรานะครับ ไม่มากไม่น้อยไปแล้ว duration นะครับ เวลาสูงสุดนะครับ ได้ 1 ชั่วโมงเลยนะครับ Audio ได้ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าผมตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ผมอยากเซฟนะครับ ก็สามารถเซฟได้ด้วยอ่ะ KLP แล้วกันนะครับ นี่ Standard ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ Standard ก็ค่า Standard อาจจะหายไปนะครับ ทุกครั้งที่เปิดเครื่อง ถ้าคุณเซฟไว้ คุณสามารถโหลดดึงมาได้เลยนะครับก็คงจะ get กันแล้วนะครับ ว่าวิธี crack เกมนะครับ โดยใช้ Lucky Patcher และ Crack App นะครับ Crack ยังไงนะครับ แล้วก็ตามเคยครับ อย่างที่ผมสอนไว้ในคลิปก่อนนะครับ เป็นวิธีการ crack เกมครับ ซึ่งผมคงไม่ต้องรีวิวซ้ำก็คือ ถ้าคุณอยากคืนค่าปกติของ App นะครับ ก็ remove Odex with change นะครับ แต่ App ที่คุณซื้อนะครับ ที่คุณ crack ไปนะครับ มันก็จะกลับคืนสู่ค่าปกตินะครับ เป็นไม่ crack นะครับ เพราะฉะนั้นก็ดูดีๆแล้วกันครับ ว่าจะกลับคืนสู่ค่าปกติหรือไม่อย่างไรนะครับ ก็คลิปนี้นะครับ ก็ขอพอแค่นี้ครับ เจอกันในคลิปรีวิวใหม่ รีวิวต่อไปนะครับ ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นวิธีสอนตัวอื่นๆต่อไปนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมกำลังศึกษาอีกตัวหนึ่งอยู่นะ ชื่ออะไรนะ Hex Editor อะไรเงี้ยเนี่ยครับ ผมกำลังศึกษาอยู่ ซึ่งก็ไม่แน่ใจว่าจะทำได้หรือเปล่านะครับ แล้วก็มีคนแนะนำว่าให้ผมทำการ crack วิธี hack นะครับ Cash of Clean นะครับ หรือไงเนี่ย ให้หน่อยนะครับ ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่าจะทำได้ไหมนะครับ ซึ่งผมก็ดูคิดว่าทำไม่ได้ครับ เพราะมันมีระบบ Cloud Server นะครับ อย่างที่ผมบอกไปคอยตรวจสอบนะครับ อยู่เบื้องหลัง ถ้าคุณไป crack มันนะครับ มันก็จะเช็คได้ว่าคุณ crack แล้วมันก็จะทำการรีเกมใหม่นะครับ หรือหนักหน่อยก็อาจจะโดนแบน Account ทั้ง Account นะครับ ซึ่งผมก็เคยเจอมาแล้วนะครับ ตอนผมเล่น Dead Trigger นะครับ ก็โดนแบนตอนเวล 49 นะครับ ซึ้งใจมากครับ <laughs> กินไม่ได้นอนไม่หลับเป็นอาทิตย์นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอพอแค่นี้ก่อนนะครับ แล้วอย่าลืมนะครับ ถ้าจะ support กันนะครับ หรือสนับสนุนกันก็อย่าลืมกด add นะครับ ในคลิปผมนะครับ เพื่อเป็นการสนับสนุนผมโดยตรงครับ เพราะผมก็ไม่มี PayPal อะไรนะครับ ก็ไม่ได้มีบัตรเครดิตนะครับ แต่ถ้ากดจาก App ในคลิปเลยก็จะเป็นการสนับสนุนผมโดยตรงครับ ผมก็จะได้รายได้จากส่วนนั้นนะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามเป็นกำลังใจให้แล้วก็ช่วยเหลือกันมาโดยตลอดนะครับ สวัสดีครับผม